สวัสดีค่ะ ขอต้อน
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
เข้าสู่ช่อง Big Ben and the Silly Kid Big Ben and the Silly Kid Big Ben and the Silly Kid
Mickbenzchannel นี่แหละ Mickbenzchannel นี่แหละ วันนี้เราไปไหนกัน
เราวันนี้เราจะไปหัวหินไปจะไปปู่ย่าอย่าบอกนะ ปิดเทอมพอดี ปิดฮับเทอมก็เลยว่าจะไปหานิดนึง
ของซันหน่อย ตอนนี้ทุกคนอยู่ในรถกันหมดนะคะ ก็จะมีอย่างที่เล่ามาพ่อมิกเด็กๆ แล้วก็ป้าจ๋าอยู่ในรถนะคะ แล้วก็เรามารอรับอาม่าที่บิ๊กซีตรงพระรามสองเนาะใช่ไหมคะพระรามสอง เราก็เลยแวะ กินข้าว ก็คือซื้อ เค เอฟ ซี ไปกินในรถนั่นเองนะคะ ระหว่างทางแล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไปหาคุณปู่คุณย่ากัน
นี่สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับหล่อกว่าในทีวี
อุ้ยจริงเหรอครับขอบคุณครับพอดีผมตั้งใจมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ปรากฏน้องสาวก็มาเซอร์ไพรส์อย่าง
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโรงแรมดุสิตธานีแล้ว ต้องบอกว่าสมัยก่อนเรามาประจำเพราะว่าเรามาถ่ายละครที่นี่บ่อยมากๆนะคะ แล้วก็เวลามีงานเลี้ยงช่องสามเราก็จะมาที่นี่แหละ แอบแอบให้ดูกัน ร้านอาหาร <laughs> สระน้ำที่นี่น่าเล่นมาก จะบอกให้ใหญ่เริ่มเทิมเท่ง มีลูกด้วยเด็กๆ
ดูสิลูกใครอ่ะ
น้องน้องงอน
Oh my god! Oh my อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพลง
โอ้ยตายน่ารักจังเลย
เย้ รู้จักไหมว่านี่คืออะไร
ว้าว
ว้าว อันไหนห้องน้ำเป็นไงคะ
นี่ มีซิงค์สองอัน
เออ มีสิ่งสองอัน
อุ้ยมีสำลีให้ด้วย ทาวเวอร์น้ำก็อยู่นี่ไง
แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีอ่างโอ้อ่างใหญ่เบ้อเริ่ม
น้ำก็ที่ฉันกินอยู่ไง
ดีจังเลยนะ มีที่จับกันลื่นด้วยเนาะสำหรับผู้ใหญ่
อร่อยไหมครับ
<laughs>
ก็
ความหรรษาของบ้านเรา นี่ยังมากันไม่ครบนะ จริงๆยังมีอีกสอง ยังมีไทเลอร์กับทริสตินอีก
แล้วก็มีของพี่คนโตซึ่งอยู่อเมริกา ถ้ามาครบนี่มันเลยล่ะ
อันนี้ยังแค่แค่สองบ้านเท่านั้น
แต่จริงๆที่นี่ นี่คือที่ดุสิตซึ่ง work มากนะ คือตรงเนี้ยฝั่งนี้นะเป็นหาดหมดเลย และถ้าเกิดมาทางนี้ด้านนี้นี่คือยังเห็นหาดอยู่ครึ่งหนึ่งเข้าไปข้างในก็คือริมสระน้ำเลย
ที่คุณปู่อยู่
และที่สำคัญคือมันจะมีห้องแบบนี้เป็นห้อง twin เดี๋ยวพาให้ดูมานี่มานี่ตามมา สองห้องนี้จะเชื่อมกับห้องด้านใน ดังนั้นถ้าเกิดเรามาครอบครัวใหญ่เราเอาสี่ห้องเนี้ยสองห้องนี้ก็จะทะลุเข้าไปเจอเหมือนกัน
อืมเข้าใจแล้วก็ปิดประตูตรงนี้ได้ด้วย
ประตูตรงนี้ได้อีก
เออก็คือจะได้เป็น Family เลยอ่ะ
เป็นส่วนของเราไปหมดเลยเอาของมา
มีใครรู้มั้งเนี่ยว่าคนถ่ายโดนขี่หลังอยู่ อ้าวถึงแล้วปะ
ฮัลโหล <laughs> ยังเพิ่งตื่น Good morning ค่ะทุกคน นี่หัวหินยามเช้าเธอ นี่วิวจากห้องเราสวยเปล่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
สวยมากโรงแรมสวยไหม
อะไรเลย
อย่าเพิ่งลงนะเปรมอย่าเพิ่งลง เก่งมาก นี่เป็นอาหารที่แบบ เฉพาะในคลับนะ นี่เขามีทุกอย่างเลย สารพัดไข่ กินเบเกอรี่ก็อิ่มแล้วนะฉันว่าเนี่ยดูสิน่ากินมากบอกเลยเธอ ตื่นมาก็กินพิซซ่าก่อนเลย ไม่ได้ขายของหรอกแค่บอก ออมเล็ตก็ทำสวยมาก
ที่นี่อาหารเยอะมาก
อืม
อาหารเยอะแล้วดีค่ะเยอะ
อดไม่ได้นะเวลามา แน่น เต็ม <laughs> จัดเต็มเอาเปล่า
เดี๋ยวก็อ้วนหรอก
เอาอีกโกที่ไหนล่ะ
ได้เออดีเดี๋ยวอยากให้หม่อม
มาแล้วก็ต้องกินบ้างเอามีเอาแบบมีความสุขลูกไม่ได้แบบ
แล้วมันก็กลับมา แล้วมันก็กลับมานิ่มๆ
เราไม่ได้กินอย่างนี้ทุกวันพี่พี น้องเปรมครับเราไปไหนกันครับตอนนี้
ไปที่ติ๊กต็อก
คิดครับ หน้าเป้ม ชาดา อ๋อน่ารักมาก อ๋อ ไหนหมุนตัวหนึ่งรอบหมุนตัวหนึ่งรอบ โอเคครับจับแน่นๆครับเก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูก เปมเปม โอเคเก่งมาก เก่งมากเปม
บังให้พี่ปิมให้พี่ปิมให้พี่ปิมละ
ตอนนี้น่าจะให้นมกับ กินผักจน แพะตัวบานไปหมดแล้วดูพุงสิดูพุงสิ ดูดูพุงแพะดิ
อะไร
ให้ที่หันตูดให้น่ะ
หันตูดนั้นทำไมทำไมคะหนูอยากได้ตัวนี้กลับบ้าน หนูจะเอาตัวนี้กลับบ้านไปเลี้ยงตรงไหนคะ ตรงไหนคะ
พ่อรู้ว่าเลี้ยงตรงไหน
พ่อรู้ด้วยพ่อรู้ด้วยว่าเลี้ยงตรงไหน ฮัลโหลเย้
ให้อาหารแพะเสร็จแล้วจนแพะพุงจะแตกแล้วขณะนี้เราจะพาเด็กๆไปดำนากันนะคะซึ่งเราได้บอกเด็กๆไว้ว่ามันคือการเล่นสลามที่ใหญ่ที่สุดในโลก อ่ะพื้นเป็นสลามเด็กจะได้ไม่กลัวไม่กลัวสกปรกด้วย หน้าเรานี่มันเข้ากับนาจริงๆ
ปางคนแรกเลยดูดิ
ไปเลยปางลง go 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 ลุยเลย
โอ้ปางไม่แคร์อะไรเลย
ปางเหมือนสลามป่ะ เหมือนสลามป่ะ
ทำไมทำไมตูดปางเปียก
เอ้ยวันวันแม่แม่ นิดหน่อยแค่นี้ แสบมือเลย
ทำให้มันเป็นเส้นตรง อากาศดีนี่อาจารย์ อาจารย์ เอาละไม่ยอมขึ้นแล้วสนุกกันแล้ว
หลังจากทำนาแล้ว เราก็ ยังไม่จบนะคะกิจกรรมวันนี้คือลงน้ำอีกจ้า กิจกรรมยาวนานมากวันนี้ ถ่ายยากมากเพราะว่าคนเยอะเราจะพยายามถ่ายให้มันแบบว่าแคบๆไปนะเพราะว่าคนเยอะมากนึงนะ
ยังไม่จบเลยวันนี้ มันจะต้องแคบขนาดไหน
ภาพอะมันจะแคบ
อะไรแล้วเรา
เออเราไม่ต้องเราไม่ต้องเออเราไม่ต้องเราไม่ต้อง โอ้ยที่นี่คนเยอะดีจังเลยอะ happy นะ จริงๆแล้วเหมาะกับเด็กเหมือนกันนะคะ เพราะว่า มีที่เล่นเด็ก แล้วก็ติดกับหาดทราย ติดกับทะเล เด็กๆน่าจะชอบ เออมีที่เล่นเด็กด้วยเจ๋ง
Good morning ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามนะ ถ้าพูดวันที่สามก็คือวันที่สามเพราะว่าวันแรกเรามาแล้วก็ยังไม่เพิ่งมาตอนกลางคืนแล้วว่าแล้วก็เมื่อวานหนึ่งวันคือเต็มๆนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่นี่อยากอยู่อีก จ้าเอ สวัสดีค่ะ โอ
Okay, organic eggs, vegetable from the organic farm and jam ที่เราทำเองด้วย
้ อ๋อเจ๋งเลย น้องปางไหนขอดูหน่อยสิคะ
เควินเอาเลยไหมครับ
มา
มันมาแล้ว โห
ย่าน้องมาทำไง
นี่ ปาง ปางกอดได้เลยนะ กอดเลยกอดเลยโอ้ย
อ่ะ ยกขาด้วย เฮ้ย อ่ะปิมงงเลยปิมงงเลย เก่งมากเลยอะลูก
พี่เขาบอกว่ามีตัวอะไรใหม่นะ
หาหมูแคระ
หมูแคระ
ก็ไม่เห็นต้องไปไหนไกลก็หันมาดูตรงนี้ก็หมูแคระ
เขาไม่ได้พูดนะ สวยมากๆเลยอ่ะ ดูดี แล้วถ้ามาตอนมีแดดมันน่าจะสวยสุดๆเลยนะ
แต่เราโชคดีขนาดไหนที่ ตอนนี้ไม่มีแดดไม่งั้นเบนซ์ก็จะโพกหัวใส่หมวกปิดหน้าไม่เห็นว่าเป็นใคร หันไปทางนู้นยืนขำคิกคักคิกคักคิกคักอยู่
ของจริงจังเลยนะ คิดแล้วถ้ามาตอนกลางวันมันจะไม่ไหวไงก็ต้องมาตอนแบบแดดจะหมดแล้วเงี้ย โอ๊ยตายแล้วชอบจังเลยอ่ะ ตายเดี๋ยวว่าอยู่แบบแอฟริกา โอ้ เก่งมาก เย้ อยู่บนหัวแม่แล้วเนี่ย ตอนเนี้ย
ตรงนู้น
ฮัลโหลลูกโอ้ยลูกจ๋าลูกขอจับหน่อย กลัว
กล้วยฉันมีกล้วย
ยายปางบอกฉันมีกล้วยฉันมีกล้วย
ฉันมีกล้วย
โอ้ยมัน มันอยู่บนหัวแม่ โอ้ยไกลมากมากดูจี โอ้ย
เป็ด
เออเธอเนี่ย อยู่บนหัวโอ๊ยโอ๊ย เธอโกรธอะไรฉันน่ะฉันขวางทางกินเธอใช่ไหม
และแล้ววันนี้เราก็พาทุกคนมาเที่ยวที่ไหนลูก
ไหมวันนี้
ที่
หัวหินซาฟารี
ใช
ซึ่งตรงนี้คือ่โซนใหม่
ใช
มันเป็น่จีราฟค่ะ
เป็น adventure park ซึ่งตรงนี้เหมือนเหมือนเป็น pavilion สำหรับ คนที่รัก ยีราฟแล้วก็เดี๋ยวอนาคต
น่าจะมีอย่างอื่นหรือว่ามีมากขึ้น
มีมากขึ้นแต่ณตอนนี้เจ้าของเขากระซิบมาแล้วว่าเขาสั่งไว้แล้วสี่สิบตัวกำลังทยอยมาอยู่เปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวัน
ค่ะ ทุกวัน
ดังนั้นรีบมาเลยแล้วก็มาสะดวกเพราะว่ามีทั้งที่จอดรถมีคาเฟ่
มีทุกอย่าง
แล้วก็มีทุกอย่างให้คุณเห็นและมิกกล้ายืนยัน
มีอัลปาก้าน่ารักมาก
เรากล้ายืนยันว่าเป็นสวนสัตว์ที่เดียวที่
สะอาด
ไม่เหม็นเลยเมื่อกี้มันเหม็นอยู่ตรงที่เดียวก็คือตรงที่ปางตดเหม็นอยู่ตรงที่เดียวก็คือตรงที่ปางตด
ปิม <laughs> เดี๋ยวมีเครื่องนะแม่จะบอกว่าที่นี่เป็นแบบเป็นว่าสะอาดหายใจโล่งปลอดโปร่งนะแล้วก็เวลาเรามาเรารู้สึกว่าเราแบบเออเราสบายสบาย
ใช่ ดังนั้นแวะมาเที่ยวกันเยอะๆหัวหินซาฟารีกด
ใช่
Google ยังไงก็เจอ
เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊าย
เนาะ
ภาษาที่
มากัน
บา
หนึ่งต้องอีลาหิน
เยอะๆคร
ยสัวัสดีค่ะ
บ
เราจะทำให้คนเป็นที่อยากให้ทุก ก็ติดตามกันได้เลย กดไลค์ด้วยใจกด subscribe ด้วยความรักครอบครัวที่น่ารักของเรา น้อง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 แมว